เฮียแม่งตั้งให้บอดีเลย
ดูใครทุกคนจะดูใครเอาจะจัดให้
เฮ้ยเฮียมึงตั้งให้บอหากูได้ไง
ภาคอ่ะโอเคโอเคภาคก็ภาคหัดภาค ปังโมโมหนองปลาทูครับจังหวะนี้ครับยิงไม่โดนครับ
เป้ง
ยิงเอ้า
เอา
อะไรอ่ะ
เม็ดเดียวเลยเหรอ
ไก่โดนไก่ยิง แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง
พี่ไม่โดนเฉยเลย
พี่จะพาร้องปะ
ภาคไม่เป็นว่ะโหลทุกคน ปังเฮ้ยฟุก เนี่ย
ตายแล้วเหรอ
ฟุกจัด
ไม่ได้คุยกัน
ปัง อ๋อจะเอายิงหัวเหรอ เออเฮ้ยหัวแตกอุ้ย
ไอ้โกงไอ้เหี้ย
เหี้ยฟุกจัด
โอ้
เฮ้ย
หัว3 เม็ดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เหลืองนะครับเหลืองโตดูไหนวะ
ดูอะไรวะ
มาฝั่งกูก่อนก็ได้โมมาฝั่งกูก่อน
ดูประวัติกูแม่ประวัติก่อนที่กูจะมาเป็นนักแข่ง
อย่าเพิ่งยิงนะเว้ย
อ๋อ ที่นั้นเอาไปทำมันนะ
ที่เพจของดังๆอ่ะดังหน่อยอ่ะ เอาไอ้โม่มึงเดินแบบนี้เลยเหรอวะแม่งไม่ล่อโดนล่อหัวนะ เอ้าทำไมกูเอ้ากูสลับไปดูไอเดทไม่ได้ ปัง ปัง
พันยาก่อน
แต่พี่ก็ช่างสาธิตไป
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชุดคาวบอยไม่ได้
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ไม่ฟังกูเลยไอ้สัตว์ แม่ง
เหลี่ยมเหลี่ยมกับเหลี่ยมนะหัวเหลี่ยมเหมือนกันเลย
มันเหลี่ยมจริงๆนะไอ้เฮียนี่
จากหัวมีค้างคาวน่าจะไม่มีนะ ปัง ไม่โดนครับจังหวะนี้ปังไม่โดนครับไม่โดน
เฮ้ย
อ๋อรอ10 เดือนมาเรียนเออบ้านปีหนึ่งปีหนึ่งเฮ้ยเอ้า
เอ้า หายเลยนะ
โมโม่
เฮีย
โมโม่มีหัว
โอ้ยพันยาก่อนครับ
โอ้ยตัวแตกนะ
ยาก่อน
โมโม่โมโม่โมโม่โดนสะกิดไปแค่
โอ้เล่นไม่พิ้วเลยว่ะมันเล่นไม่พิ้วเลยเล่นไม่พิ้วเลยว่ะ เล่น2 นิ้วดีกว่า
40 นาทีใช่ใช่
เราวิชาว่ะเออมาดีมาดี
40 นาทียาวมาก
เป้ง
ปัง
อันนี้เล่นอะไรกันวะเนี่ยพี่
เว้ย
ฮะ
เล่นอะไรกันวะน่ะ
เหมือนไก่วิ่งเล่นเอ้า
เป้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวแตก
โมโม่มึงไปตามหัวมาดิเอ้า
เปล่าวะ
หัวแตก
โมโม่ไม่ไปตามหัวมาวะวีเคอ่ะ
ของพี่มีเปล่าของผมไม่ได้นัดใครนะบอกเขาก็ได้
คนที่เขาดูแบบ
ว่าผมไม่ได้นัดใครพี่มีไหมแค่นั้นเนี่ย
ผมนัดสาวไว้อะอะไรเงี้ย
เฮ้ย อ๋อไอ้เหลี่ยมนี่ไงเหลี่ยมหัวแตกเอ้าหัวหายรอบสามเอ้า
ยิงแบบ Freefire
ไปตามหัวได้นะครับหัวหาย6 แล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย สงสัย
โม่ได้ 7วินโม่ก็แพ้กู
ฮะ เออเพราะว่าใช่ตอนเนี้ยคือเดชชนะละเพราะว่าไอ้โมมันอัดตัวนะไอ้โมมันก็ไม่เอายาให้มันตอนนั้นน่ะ
เพราะว่ามันอัดตัวไป 2
ไอ้โมมันดูแปลกๆมันดูโลกๆมันโลกอยู่ตอนนี้มันโลกจัดเลยอ่ะ
วู้
เหี้ย
โลกดีครับหัวไม่มีอ่ะหัวหาย ไม่โลกเพราะกูเนี่ยกูพูดบ่อย อุ้ยเย็ดผิวอ่ะ ตึ้ม ซ้าย
อุ้ยเหี้ยได้ขึ้นหัวนะ
เฮ้ยทำไมคนตัวจริงเนี่ยโอมาเลตถึงโดนแบนเอ้ยโดนแฮกบ่อยจังวะ
ปั้ง
มันใส่รหัสเฟซไงโมกุพันยาก่อน
อ๋อเหรอ มามากูพร้อมแล้ว
เอาตกลงที่หนึ่งแกมีกี่ขีดวะเนี่ย
เอ้าถ้ามึงพร้อมมาใครพักอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไงก็กูพักไง
อ๋อมึงพักนะ
เออเดี๋ยวกูชาร์จแบตก่อนก็ได้
เออกูจะ
เว้ย
ให้แม็กเล่น
ให้แม็กลง กูขี้เกียจยิงว่ะเดี๋ยวก็ได้ MVP เออมาดิเอ้า
อะอะไร
มั่วนี่
เอ้า
อะไร MVP วะพี่อะไร MVP วะ
ชนะแล้วเหรอ
ได้ MVP รอบ
เฮ้ย